เอาแล้ว
มาครับกินข้าวน้ำกันมื้อเช้านี่แซ่บรู้ที่สอนต้มไข่กันมี
ลุยลุยลุย
นี่ไข่มาไข่ลูกเร็วนี่ลุงสอนนกมีไข่นี่
เอามามาเร็วมาเร็วมากินข้าวเร็ว
ไปไปกินไข่ต้ม
มามานั่งเลยนำเลยพี่นำเลย
นี่นี่มานี่ มาตาเอาไข่ขาวให้เร็วๆ
ข้าวเหนียวก็มีร้อนๆเนี่ย มาเร็วมาเร็วมาดิ
เอาเดินมา
โอ้ ยเนี่ยแสบบ่มัก
เออ
กินไข่ขาวหน่อยนะ อืม
เอามานั่ง นั่งก่อน
มาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยยายลีลาอะไรลูก
ตัวน้อยพี่น้อง
เออเอาอันนี้ไข่ก่อนเอาไข่ที่ไข่ไข่
ช่วยพี่น้อยกินเขาได้นี่ก็ได้
ไข่มา เร็ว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 ลุงถอนนี่กินข้าวแล้วนี่
บ่คือบักอ้วน
เออเขาเอิ่นกินข้าวของคนนั้น
อ้วนถามกินปลาร้าหิวข้าวหรือเนี่ยบักอ้วน
เออ อันนี้ อืมสองห่อหนึ่งข้าวเหนียว
อืมทำอ่ะ มันเบิดผู้เดียวผมอ่ะ
มันใช่อัน นั่นหมอของเขาจี
อืม
เขาเขาหนึ่งเดี๋ยว
ใส่ซึ่งเหรอเนี่ย
ฮะ
ใส่ซึ่ง
อืม อืมแซ่บมั้ง ลาบมันขึ้นเดี๋ยว
อุ่นอะไรผมอุ่นอะไรไม่สอง
อืม
เนาะ
อืมแซ่บด้วยหรอ
ตำบักทั่วพี่น้อง
อืม
ตำบักทั่วใส่บักเลี่ยนหน่อยครับ
จะน่าจะแซ่บต้น
นำเลยนำเลย
ลาบกับมะเขือ
นี่ก็ไปยุ่งครับไปยุ่งแล้ว
อืม
มันจะเป็นมูมาเลย
เนาะแซ่บแซ่บ
ตำบักทั่วพี่น้อง
อืม
ต้มไข่ ครับ
ชอบใบกับชีม
เด้อพี่น้องเขาเศร้าเด้อครับครับ
ใบกับชีเขาให้ หาปีเนาะ
แม่นครับ
อืม
ต่อก่อนได้ เอ่อ เดือนหนึ่ง ประเภทสอบผมไม่เห็นนี่แหละผมมาท่านไปเอาอยู่ แล้วกับจี้ผมอ่ะจะได้ไปถามอยู่
เฮ้ยจองคิวกันเลยพวกมึง จองคิวอยากโทรศัพท์
อืม ครับ พี่น้ำเลยน้ำเลย พี่น้องตำหัวสอง
ไอ้ลำกินไอ้ลำกินหรือเปล่า นี่อาบน้ำอยู่
กินแล้วผมตำแล้ว
ว้าว
คุยกับพี่
อืม โอ้ เจ้า แซ่บ เราเดี๋ยวขั้นหนึ่งผู้ใด
เอ้าผู้ใดบ่ครับมาคนเดียว
ฮะ
มาคนเดียวผู้ใดผู้หนึ่ง
ฮะ เตรียมบ่วะ
กินว่าที่อื่นเพี่
บ่มีคนขับอ่ะ นี่รถตะดิดบ่วะมันหนาว
แม่นนะ
เนาะ มาผู้เดียว นี่อยู่พดบักพดกับมีสองคนกับคนขับ อืม มันก็ไข่ต้มอยู่
ของดีราคาถูกพี่
อืม
ไข่ต้ม
นี่หลานหน่อยกินแต่ไข่ขาว เพราะกินไข่แดงมีประโยชน์ก็บ่
มึงมาฮะข้างรอดกิน
อืม ไม่อย่าง ดอกมันก็บ่ จะวิ่นจะวิ่นก็กินเดียวกินเดียว
อืม
มาข้าวเหนียวลูกมั้ง อืมปลาร้ากินกับปลา
ไข่แดงไหมไข่แดงไหม ไข่แดงไหม
นี่ข้าวสวยเนี่ย
นี่ลาบหมูก็มีนี่
เนี่ยไข่ไหมไข่ขาว
เห็นไหม
เอาไหม นั่นดูลุงสอนกินเอากินเอาตุ้ยเอาตุ้ยเอาเลย
นี่เห็นไหมกิน
ฮะ
อืม ต้องต่อนะ
ฮะ น้ำหนักก็ขึ้นจ้าเกียร์จำเก่า นะปลาร้าอยู่เมื่อกี้
บน ลาบหมูพี่น้อง ไข่ต้ม ตำบักตัวครับ จับ
อะไร ปลารัดปลารัดเข้าห้องแล้วมั้ง
อาบน้ำอยู่
ปลารัดอาบน้ำ
คุยกับพี่คุยเอา ว่าเบิร์ดดิเนี่ย
ไม่ไม่แอบทำไม
ทำไมไม่กินข้าว
อยากหาตาขนม
ขนมมันไม่อยู่ท้องเด้ไม่โตนะ
อืม ไม่ตัว
ไอ้เหมือนไอ้อ้วนไอ้อ้วนมันกินไอ้อ้วนปลาร้าอย่ากินอย่ากินนะวินไม่อิ่มเดี๋ยวมัน
เนี่ยไข่ขาวอ่ะ อืม อืมพี่วินเนี่ยกินเรากินเรา เดี๋ยวพาไปเจอพี่วินเนี่ยกินแข่งพี่วิน
ใช่
เนี่ยลูกไข่ขาวไหม ไข่ไหม อ๋อ
กินเลย ไม่สนใจเลย
อืม
โอ้
ลูกกินขนมไม่สนใจ
นี่เพื่อนแต่พี่
เอ้ากินแล้ว
กินผู้เดียวเลยพี่น้องเอ้ย หมกตัว เช้านี้แซ่บนัวที่พามากินข้าวเด้อพี่น้อง